บำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดเคลื่อนที่ครั้งที่ 6 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ที่อำเภอทุ่งหัวช้างค่ะนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดลำพูนเคลื่อนที่ครั้งที่ 6 ประจำปีงบประมาณ 2567 ที่โรงเรียนสามัคคีศรีวิชัย ตำบลทุ่งหัวช้าง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน โดยมีภาคราชการภาคเอกชน และหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อออกหน่วยบริการให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ พร้อมรับฟังปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนำเสนอและแก้ไขปัญหาต่างๆ และนำปัญหาต่างๆ ไปหารือ เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือในการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ ตรวจรักษาโรคทั่วไป การจำหน่ายสินค้าธงฟ้า น้ำมัน ไข่ไก่ จำหน่ายในราคาพิเศษ การมอบพันธุ์ปลาแก่ประชาชน การให้บริการทำหมันสุนัขและแมว
ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้มอบถุงยังชีพที่เป็นสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคแก่นักเรียนและประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ